ไงคะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อกาฟิล คุณแม่ส้มฉุนทับลูกทับลูกทับลูก ส้มฉุนทับลูกเหรอ ไหนดูซิตัวไหนมั่งมีตัวไหนมั่งนี่นี่นี่ นี่ชื่อน้องอูโน่ อูโน่ อูโน่ อันนี้ชื่อ พี่ฟีฟ่า อันนี้ ฟีฟ่าฟีฟ่า น้องฟีฟ่า นี่คนนี้คนนี้คนนี้ชื่อแนะนำตัวค่ะ คนนี้ชื่อพี่กาฟิล คนนี้ชื่อน้องอูโน่ในอูโน่ดูลูกอูโน่ดูหน้าที่ลูก น้องอูโน่ครับ น้องอูโน่ครับเดี๋ยวสิ อูโน่มันตัวผู้ครับอูโน่ครับ น้องอูโน่ครับ ไหนดูสิเออโอ้โอ้ ให้คุณแม่เลี้ยงให้นะ เออทำความสะอาดนะโอ้ยน่ารักทุกตัวเลย น่ารักทุกตัวเลย